ทีนี้ก็ตำ
แปดสามสามขอบใจ
หือ เออ เบิ่งผ้าเบิ่งผลก่อนพี่น้อง มื้อนั้นแกงปลาใส่ไข่มดแดงพายุเข้า มื้อนี้แกงอ่า เห็ดใส่ อ่าใส่แกงเห็ดใส่อันเห็ดเฟืองเห็ดฟาง มีหยังได้สิเข้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นมาเฮ็ดให้กินแล้วลืม เฮ้ยว่ะเนาะ อ๋อ เอาเอา ตัวนี้ไว้ใส่น้ำหลังก็ได้อย่านั่งเอาเห็ดลงไปพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่
ได้มันจืดยานาง
อ้าตัว เนาะอ่ะลงเลย นี่ แกงบาทเดียวเลยพี่น้องเลย เนาะ นี่ นี่อันนี้ผักหวาน พึกลงไปสิเลยผักหวานอ่อนๆพี่น้องเลยเนาะ อ่า
แกงเนาะ
นี่ อืมอันนี้เสียไว้อันใส่แกงนั่นอีก เนาะแกงเขียดเนาะ
นั่งนั่งนั่ง
อืมอ่ะซิมเลยพี่น้องเด้อ
น้ำหอนลวกได้ ลวก
อืมจางพี่น้อง เนาะ อืมต้องปรุงรสด้วย ตัวนี้เนาะ
ดูไปใส่น้ำปลาดูว่ะ
อืม เออ
อืม
ใส่ลายเสียบลายพี่น้องเลย เบิดถุงหนึ่งบาทนี่ เอา
เอาแกงเขียดน้อยก็มีแล้วบัดนี้
แป้งนัว แป้งนัวเบิดถุงหนึ่งเลยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว
ตายครับเนาะ
ว่าจะไปเฮ็ดแซ่บดิ
เอาตัวนี้น้ำอีก
แล้วบ่เชื่อจังได๋แบบนั้น
โอ้ยหอมทุกอย่าง
หอมทุกอย่างจะแซ่บบ่แซ่บ
มาเนาะ
ไม่แซ่บ
อืมบาทนี้เอ้ย ลุกกุกกัวบาทนี่ อืม อ่า เอาทีนี้กระทาให้น้ำห้อนสะก้อนบาทนี่พี่น้อง เนาะลูก เออเอาเปิดภาพมากกับพ่อพ่อ <laughs> เซฟกระทะห้างอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเซฟกระทะใหม่ <laughs> คอนกลุ่มกุ้มคิ้วกลุ่มกุ้มบัดนี้โอ้ยใหม่เบิดแล้วอืมกับอีหล่าสาวตาดำลูกพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดีปะลุงลูกสบายดีเป็นผู้กรรมการเบิ่งส้มผู้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นเด้อ <laughs> กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อพี่น้องกันเมื่อสุขูสุคนเจอกันกับบ่าวจันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอ่าแก้วน้ำฮ้อนเป็นเหตุพี่น้องอาเพศเลยเกิดมื้อนี้เนาะเมียเฮ็ดกินบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็เลยสิมาเฮ็ดกินให้เพิ่นก่อนว่าซั่นซะ <laughs> มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูนี่แกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ดเนาะเห็ดเห็ดบดเห็ดบดกับเห็ดอ่าเห็ดขาวลูกเนาะแม่นบ่ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องเคียงพี่น้องเนาะอ่ายอดอ่าอิหยังเพิ่นเอิ้น
มันโดนแล้ว
อืม
โดนแล้ว
ยอด ยอดหยังอันนี้ยอดหยังหึยอดอ่าผักบัวหรือว่าต้นหอมเนาะแล้วก็ผักนางตูพี่น้องแล้วก็เอ้ยผักหยังอันนี้ผักหวานเนาะแกงใส่ไข่มดแดงนี่เว้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาน้ำก็ฮ้อนได้ที่ได้บาทที่นี่เนาะมามาเริ่มกันเลยนี่เนาะอันนี้เอา
ไป
ปึ๊บเข้าเข้ามาเนาะนี่สิเฮ็ดข้าวเบื่อก่อนพี่น้องเอ้ยจักเป็นหยังเพิ่นคือพาเอิ้นข้าวเบื่อเนาะเอ่อคือเขาเข้ามานี่แหละพี่น้องแต่เพิ่นเอิ้นข้าวเบื่อ <laughs> เออมาเตรียมความพร้อมก่อนเอาหมกพริกเฮ็ดบ่เผ็ดหรอกให้ลูกสาวกินนำเนาะลูกบ่ต้องเอาเผ็ดเนาะมาทีนี้ก็ตำ
เขาแกะได้
หึ
เขาแกะได้
เอ้ยย่านตะโคกแตกนะเพิ่นนี่เนาะ
ย่านบ่แก่ได้ก็ยาบ่จันเนาะ
อืมอืมสิเอาแบบขุ่นๆแน่พี่น้องบ่เอาใส่ปานใดเพราะว่าใส่ข้าวเบื่อเนาะเห็นอยู่บ่พี่น้องไงเนาะซัดเจียวอยู่บ่ค่ำเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าหกโมงกว่าๆแล้วเบิ่งผ้าเบิ่งฝนก่อนพี่น้องมื้อนั้นแกงปลาใส่ไข่มดแดงพายุเข้ามื้อนี้แกงอ่าเห็ดใส่อ่าใส่แกงเห็ดใส่อันเห็ดเฟืองเห็ดฟางมีหยังได้สิเข้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า อุ้ยเนาะ สมว่าลูกว่าญาติโคกแตกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออ ขุนอ้วยต้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยว
มา นี่น้ำห้อนได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย ปั๊บ
น้ำหนังย่างเจ้าเลยค่ะ
อ๋อ
เอาว่านี่
มือเมีย เสียพี่น้องเลยเนาะมือเพิ่นเปื่อย ว่าสิเฮ็ดซื้อให้เพิ่นมาเฮ็ดให้กินแล้วลืม เฮ้ยว่ะเนาะ อ๋อ เอาเอา แล้วก็เอานี่ใส่ก่อน อันนี้ซื้อ อ่าน้ำยานางเพิ่นยีให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนะ ใส่ส้ม หน่อยหนึ่งอ้าวเนาะ อ่ะเนาะห้ามห่อนได้ที่แล้วก็ตัวนี้ไว้ใช้น้ำหลังก็ได้ยานางเอาเห็ดลงไปพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่
ได้มันจืดยานะ
อ้าตัว เนาะอ่ะลงเลย นี่ แกงบาทเดียวเลยพี่น้องเลย เนาะ นี่ นี่ผัก นางติ้ว อ๋อโถบาทนี่พี่น้อง
เดี๋ยวนี่อยู่ในอึ่งวะ
อืม เอา ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดบาทนี้พี่น้องเลย เพื่อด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  อ่าจะเห็ดบ่ น้ำจะบ่หลายปานใดเนาะ
นี่อย่าน้ำเฮ็ดก็ออก
อ่าเพราะว่าสิเอาน้ำยานางใส่น้ำหลัง นี่สมพักติ้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
พาเก็บเข่าวมาลอง
ต้องอีหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮ็ดกินแบบ เฮาเฮ็ดอีใดก็ได้ให้มันแซ่บพอ ต้องวิธีพี่ตองอย่างไร เนาะ เมื่อก่อนว่าจันก็เป็นเชฟอยู่พังไทยเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ช่วยเชฟ อยู่ห้าน เกียกหูสยามเด้แม่นบ่
แล้ว
เกียกหมูสลาม เนาะอยู่สาทรพี่น้องเอ้ย ถนน เจริญราษฎร์เนาะว่าจันอยู่ตอนนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ด เกี่ยวกับ เขียวหูสลามแล้วก็อีหยังก็ยำ ปิงทะเลเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อีหยังอีแกงเห็ดหอม เนาะอุ้ยแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่า บ่ได้ชิมน้ำเพิ่นหรอกเฮ็ดให้เพิ่นซื่อๆ เนาะ <laughs> เออ อ่าก็เคยเฮ็ดเชฟมาอยู่ แต่ว่าเป็นผู้ช่วยเชฟว่าซั่นซะ อืมช่วยเบิ่ง <laughs> เออเนาะ
เบิ่งดีนะลูกบ่เฮ็ดนะ
เอาที่นี่
บ่จันบ่เอามาแดงมันนะ
ขั้นตอนต่อไปก็สิเพิ่มตัวนี้ก่อนเพื่อความนัว ปึ๊บอืม ก็นี่ก็ ผงเค็ม อืม <laughs> อืม ปลาร้าพี่น้องเลยเนาะบ่ได้โปรโมทให้เพิ่นปลาร้าต้น สุกเอ่อต้มสุก ตา แม่บุญล้ำ
ปลาแดก
อืม
ปลาแดก
อืม ใส่หลายเข้มพี่น้องเลย <laughs> อืม
โอ้ย
มีแตงโมแตงโม อะไรดิ
อาฟ้าหมอบ่ถามประจำนะ
ปลาโม
เงินคอนขี้พุ่นทางเข้าเนาะ
แขน
ยังนะ
อืม บ้าพี่น้องก็ดึงหูออกก็บ่ออกก็เบิ่งคักแล้ว อืม แต่เน้นบ่ได้เผ็ดปานใดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ลูกลูกบังบังกล้องประจัน
บ่เผ็ดปานใด
ปลาปิด
อาฟ้าปิดบ่ลูกตาม
อ้าว มาเนาะ เออ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เนาะ อ่าหัวแรงๆอ่า
แม่ ฝนตก
จักแล้ว
ชมบรรยากาศเอ่อขี้ฝุ่นน้ำพี่น้องเอ้ยรถกายไปกายมาเนาะ ลูกบัดย่านแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ย พ่อเฮ็ดกินให้กินเท่าใดนี่ย่านแต่ฝนตกเราน่ะ เนาะ อืม นี่ใส่น้ำยานางก่อนนี่ อ่า ครับ พอเนาะ มันสิ หลายโพดน้ำ โอ้ยบัดนี้พี่น้องเอ้ย คุณอุ้ยตุ้ยเนาะเห็ด เห็ดบดพี่น้องเห็ดบดอ่อน เห็ดขาวแล้วก็เห็ดเห็ดเฟืองเห็ดพางเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ ไฟต้องฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเฮ็ดพวกนี้เนาะ ถ้าเฮ็ดบ่สุกเนาะ เอ่อมันก็อาจสิเป็นพิษได้เห็ดนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เห็ดเพิ่นปลูกเอาเนาะแล้วก็เห็ดบดนี่น่าสิตามธรรมชาติเห็ดบดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเห็ดพางนี่เพิ่นปลูกเอา เอาทีนี้ก็ รอมันเดือดหม้อเดือดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาจัง สิมา ปรุงรสใหม่อีกรอบนึง อ่านี่ก็ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ซอยตัวนี้ไว้ก่อน เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยแกงใส่เขียดหน่อยเนาะโอ้ยแซ่บเด้พี่น้องเอ้ยเนาะมาเด้อมาเด้อ หั่นดอกอันว่าบัวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาจะหั่นบ่หั่นห่างๆนี่ว่าซะนี่อืมลูกก็ไต่โคมให้เลยพี่น้องเอ้ยไฟบ่ค่อยหุ่งปานใด
ฝาหม้อเด้อ
น้ำระดูเด้อปัวนี่อืมอืมเขียงหน่อยโพดพี่น้องเอ้ยเนาะเอาอ่าหั่นเรียบร้อย
แต่ว่าเห็นได้เฮ็ดสูตรว่าบ่ได้บ่ได้เนาะ
อืม
ตอกผิด
<laughs> อึ๊บเอาเนาะถอกบ่ได้ที่หิวข้าวอีดีได้นี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมาเด้อกินแกงเห็ดน้ำบ่าวจันเนาะอ่าผู้บางคู่บางคนเพิ่นก็อาจสิบ่คุ้นได้นี่พี่น้องเอ้ยใส่ดอกผักบัวเนาะบ่าวจันสิใส่แกงเขียดน้ำสิแกงน้ำลังเพราะว่าแม่น้องเชอเพิ่นบ่กินเขียดเอ่อก็เลยสิซอยๆใส่แกงเขียดตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลักๆแล้วผักบานกับผักอันนางตูสิใส่ตัวนี้นะพี่น้องเอ้ยเอารอมันเดือดเนาะให้เห็ดสุกเต็มที่ก่อนจึงมาปรุงความนัวความเค็มเพิ่นอีกไหมเนาะอ่าปาโถพี่น้องเอ้ยแซ่บเด้อืมใส่น้ำละลายเนี่ยเพราะว่าสดน้ำเด้อืมอืมเอาแป๊บหนึ่งพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งมาส้มกันขั้นตอนต่อไปกันเลยเนาะสักครู่ว้าวตัวเอาผ่านไปประมาณสิบห้านาทีพี่น้องเลยเนาะ
เรียกปลาหม้อลูกหลานมาเด้อ
อาแจ๊
อืมเบิ่งบาทนี่โอ้เห็ดก็คือสิสุกได้ที่แล้วพี่น้องเลยมีแต่เฮาสิมาแต่งหน้าตาเพิ่นบาทนี้เนาะอ่าตัวหอมอยู่พี่น้องเอ้ยหอมบ่
บัง
<laughs> เนาะยั่วพี่ย่อน้องนะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเฮ็ดกินได้ง่ายๆได้พี่น้องได้ไผก็เฮ็ดได้ตัวนี้เนาะเรื่องความแซ่บนี่อยู่กับผู้มักผู้แต่งว่าซั่นซะมาเอาผักลงบาทนี่พี่น้องเอ้ยชั่วย่านมันพิษน้ำตัวนี้แหละคำว่าสิว่าพิษอันน่ะประเภทนี้เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยใส่ผักบัวใส่แกงเห็ด <laughs> เนาะเออจะบ่ค่อยปานใดแล้วตัวนี้พี่น้องเอ้ยนี่ผักนางตูนางตูนี่
หวานดีบ่
แม่นอยู่แล้วนางตูนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมโอ้ยผักใส่ผักนางตูลงไปนี่กินมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ผักหวาน พึกลงไปสิเลยผักหวานอ่อนๆพี่น้องเนาะ อ่า
แกงเนาะ
นี่ อืมอันนี้เสียไว้ใส่เกงนั่นอีก
แกงเจ็ดหน่อยวะ
เนาะเกงเขียดน้อยค่อย
กินลายแกงใช่ไหมเนาะ
อืมมืดเข้ามืดเข้าบาดนี้พี่น้อง มาเด้อ
เฮ็ดหยังนะ
จักเฮ็ดดินสิชื่อดอก ญาติเรามาอีดีได้พี่น้องไง
โอ้ยไปไป
อืม เอิ้นดินชื่อเล่นเข้ามาอีดีแต่ตายแล้วข่อย อืม อ้าวเนาะมาบาดนี้ หลักการ แกงเฮ็ดแกงฮอนี่เฮาจะบ่ ให้ อ่า ผัก นางตู้นี่ เปื่อยเกินไปมันสิบ่หอมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ชิมก่อนบ่
เอ่อมีแต่สิชิมแล้วก็สิปรุงรสบาดนี้เนาะ
นั่ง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 
อืมอ่ะชิมเลยพี่น้องเด้อ
น้ำร้อนลวกได้
อยากดูไม่ได้นะ
ลวก
อืมจางพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมต้องปรุงรสด้วย ตัวนี้เนาะ
ดูไปใส่น้ำปลาดูว่ะ
อืม เออ
อืม
ใส่ลายเสียบลายพี่น้องเอ้ย เบิดถุงหนึ่งบาทนี่ เอา
เอาแกงเขียดน้อยก็มีแล้วบัดนี้
แป้งนัว แป้งนัวเบิดถุงหนึ่งเลยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ได้แล้วเนาะ
ตายคักเนาะ ก็
ว่าจะไปเฮ็ดแซ่บดิ
เอาตัวนี้น้ำอีก
แล้วบ่เชื่อจังได๋แบบนั้น
<laughs> เอาคุณอุ้ยต้วยบาทนี่ บ่แซ่บบาทนี่ก็บ่จักคมว่าแหละพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวแล้ว
หอมปลาแดก พี่น้องเอ้ย
อุ้ย
แล้วก็หอมผักกันนังตู ก็หอมกินผักหวาน เนาะ แล้วก็หอมหอม หอมผักติ้ว อืมแล้วก็หอมเห็ดพี่น้องเอ้ยโอ้ยหอมทุกอย่าง
หอมทุกอย่างจะแซ่บบ่แซ่บ
มาเนาะ
ไม่แซ่บ
อืมบาทนี้เป้ย จัดถ้วยบาทนี้แม่มึง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
อืมโอ้ยแซ่บ แซ่บอีหลีเหรอ อืม
ใส่จะเอาใส่ยังไงอ่ะ
มา
นี่แล้วนี่ นี่บ่ถ้วยกระดูกอันนี้บ่
ก็ต้องเอาแบบนี้การใส่อันว่าน้ำหงน้ำฮ้อนมันจังบ่ฮ้อนเนาะจะเอาไปใส่ถ้วยแก้วโอ้ยแล้วแล้วพี่น้อง นี่ตักเลยทีนี้พี่น้องเลย ปาด อาหารเพื่อสุขภาพในเรื่องมื้อนี้พี่น้อง สำหรับ กินเจแน่นิดนึง อ่า
ชลินนี่จริงๆชลินตัวใหญ่ครับมาเบิ่งไง
โอ
เจ้าอย่าเอาเข่าหูดังได้ลูก
ว้าวโถพี่น้องเอ้ย อย่าพลาดเด้ออย่าพลาดเด้อเมนูนี่แซ่บ แซ่บแฮง อืม
อ่าสุก
นี่ แซ่บ เอาได้แล้วบาทนี้เอา ตับแตงไป ก็สิ
ชิมกันว่าเป็นไง
เอาตัวหมกไปกันเอาจะค่ำกันจังวะพี่น้องเอ้ย
เตาเลยเนาะ
อืม แกงเห็ด
เดือดทำอยู่นี่
ใส่หมักเผ็ดนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม พี่น้องเอ้ย อืม เยับ เอาผักชะกุมา อ๊บ อ้าวให้แม่โจมออกไปบัด นี่ เพิ่นมือเป็นแผลพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งอยู่หันมันเป็นจังไดแล้ว เนาะ
ใส่เป็นเห็นบ่
อ้าโธ่ เฮ็ดกินบ่ได้เนาะ เอาตัวนี้ได้สำบัดนี่ตักเป็นสองถ้วยไว้บ่
เอานั่น โดย ใส่นั่นก็ได้บ่ยำโรเบิร์ตใส่นะนะนะน้ำดังเจ้านะ
อันนี้บ่
อืมบ่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่ เอานี่ใส่นี่ก็ได้
อืม
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่แม่จะจีจีขอหูแล้วบัดนี้
<laughs> อืม วางให้ลูกเด้อ
เอออยากเป็นจีดิ
จีเด้
ปึ๊บอืม มาพี่มาให้แม่เบิ่งมา ขอเบิ่งได้ไหม เฮ้ยย่านเด้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องแกงลายอยู่ กินข้าวแรงน้ำกัน
ตัวนั้นตัวนั้นบ่แตกเอาตัวนั้น
แซ่บๆ แกงเห็ด บ่ยันแต่ผ้าฝนลงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ลงแล้วว่ามื้อนี้
ไฟกับแมบแมบอยู่เนาะบ่มา
คือสิเย็นๆห่วยๆมาได้เด้นี่
<laughs> นี่สิหาเสียงดังคา
อืม อืม
ลั่นได้นี่
เอา เสียงปลอกปกแปกมาแล้วว่าซั่นเนาะ <laughs> อืม อืมเอาว่าจันสิแกงงั้น เขียดก่อนบัดพี่น้อง นี่
โอ้
เขียด
ยใจเราได้บ่
ซื้อมาให้แม่ตุ้ยเพิ่นแบ่งให้นิดนึง เนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลาย พาพี่พาน้องมาแกงเฮ็ด สู่ลูกสู่เมียกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดเนาะมาแต่เวียงแต่เว้นแน่เพราะว่าลูกเมียก็เจ็บปวดแล้วก็รถก็เสียค่าเสียหายไปสองล้านเกือบสามล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ สี่พัน กว่าบาท เกือบ ห้าพัน บาทเนาะนี่แหละการไปการมาของพวกเฮากับพี่น้องเอ้ย เนาะ กลัวสิได้ เงินค้ำมาจุนเจือครอบครัว อ่าบางคู่บางคนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าว่าโอ้ย เอ่อพวกเฮานี่ร่ำรวย เอ่อเอ่ออย่าลืมหัวลืมหางชาวบ้านว่าซั่นพี่น้อง พวกเฮามีส่วนร่วมในบ้านตลอดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิการเฮ็ด ปัวแปลงทาง มีหยังที่เกี่ยวกับบ้านเฮาเฮาช่วยเหลือเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแล้วก็ บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยจนเกินไป เนาะก็พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ยพอเลี้ยงครอบครัวได้เนาะก็บ่ถึงร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อบ่อยากให้คิดแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังไดก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยเนาะมันเก็บกับมันได้มันไข่กับมันเสียพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> คือเพิ่นว่าแหละเนาะมัน บ่มินเงินน้อยบ่คอยวาสนาเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าลุมัน บ่เลือกเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่จำเป็นต้อง เวียกดี เสมอไปเนาะขอให้มีวินัยในการเฮ็ดเวียกและก็มีวินัยในการใช้จ่าย เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ ยืนยันได้แล้วว่า ทุกสิ่ง อ่าก็ ขึ้นอยู่กับเฮาเองเนาะเพียงเนาะเอาโอเคมื้อนี้ทางบ่จันขอกินข้าวกินน้ำก่อน ขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนกินย่านพี่ย่านน้องน้ำลายเหยน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ อ่ะมาเด้อเนาะเอาไปแล้วแม่มึง อ๊บ อ้าวเนาะ